ถ้าคุณมาเที่ยวต่างประเทศแบบ road trip แบบนี้นะฮะ แล้วคุณขับรถ ผมแนะนำให้คุณเอาตัวนี้มาด้วย ulanzi ZJ06 มันคือตัวจับมือถือ Magsafe ที่ work มาก ๆ เลยนะครับ เวลาจุ๊บเข้าที่กระจกอ่ะ มันไม่ได้เป็นกาวนะฮะ มันเป็นยางแบบที่คุณเห็นแบบนี้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันใช้ติด Magsafe เวลาที่เราขับรถดู map หยิบออกหยิบเข้าพลิกไปพลิกมาสะดวกสุด ๆ และนี่ครับ รถที่ผมเช่า ติดตรงนี้นะฮะ จะได้ไม่บังวิสัยทัศน์นะครับ จุ๊บเข้าไปอย่างนี้แน่น ๆ แล้วก็บิดล็อก แบบนี้ โอ้โห แน่นใช้ได้เราก็ติดมือถือเข้าไปกึ๊กสะดวกมาก หยิบออก ติดกลับเข้าไป ติดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วเราก็ใช้ดูแผนที่เวลาขับรถ ถ้าคุณมา road trip แบบนี้ พกที่ติดมือถือ Magsafe Ulanzi ZJ06 ตัวนี้ติดมาด้วยนะฮะ ไม่ผิดหวังฮะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นเยอะ ยังไม่นับพวกฟีเจอร์พิเศษนะ ที่หัวบอลปรับได้ทุกทิศทางที่คุณอยากจะได้อะปรับได้หมด ดึงยืดออกมาอย่างนี้ได้อะไรอย่างนี้ เราสามารถที่จะพลิกมันได้ด้วยนะครับ สมมติอยากได้แนวนอนปุ๊บติดเข้าไปอยากได้แนวตั้ง ติดกลับเข้าไป นี่แหละ item สำหรับนักท่องเที่ยวที่มา road trip Ulanzi ZJ06